ถัดมาคือฝั่งของ Outbound Process คือส่วนที่ทำหน้าที่ในการส่งสินค้าออก ประกอบไปด้วยพื้นที่ในการจ่ายสินค้าหรือ Goods Dispatch Area ในคลังสินค้าบางแห่งจะใช้พื้นที่รับและจ่ายสินค้าในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีระเบียบวินัยและควบคุมการทำงานอย่างเคร่งครัด การรับสินค้าและจ่ายสินค้าในเวลาที่แตกต่างกัน ดังนั้นหากธุรกิจมีจุดรับและจุดจ่ายจุดเดียวกัน ต้องวางแผนอย่างรอบคอบในการรับจ่ายสินค้า รวมทั้งการนำกิจกรรมของการจ่ายสินค้าเข้ามาร่วมในการวางแผนจัดการพื้นที่นั้นด้วย ซึ่งพื้นที่จ่ายสินค้าต้องสามารถให้พนักงานและอุปกรณ์ลำเลียงสินค้าสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยอิสระ ต้องกำหนดพื้นที่สำหรับจอดสำหรับรถโฟล์คลิฟต์และสำหรับอุปกรณ์อื่น ๆ นอกจากนั้นการออกแบบพื้นที่ให้สามารถรองรับสินค้าทั้งการรับและการจ่ายในช่วงเวลาที่มีสินค้ามากที่สุด พื้นที่ขึ้นและลงสินค้าสำหรับรถขนส่งแต่ละคันหรือเบย์จำเป็นต้องมีอย่างเพียงพอ พื้นที่ที่ใช้ในกิจกรรมการรับสินค้าจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องของความสูงได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากว่าการเคลื่อนย้ายสินค้าจำเป็นต้องให้เกิดให้อย่างรวดเร็วที่สุด ส่วนมากจะเป็นพื้นที่โล่ง บางครั้งจะกินพื้นที่มากถึง25%ของพื้นที่ทั้งหมด เนื่องจากมีกิจกรรมอย่างอื่นก่อนการส่งมอบสินค้าด้วย เช่นการบรรจุหีบห่อใหม่หรือการรีแพ็คหรือกิจกรรมของการติดบาร์โค้ด การติด label ทั้งหลาย นอกเหนือจากนี้เรายังจำเป็นต้องมีพื้นที่สำหรับสนับสนุนงานอย่างอื่นภายในพื้นที่จัดเก็บ โดยปกติขนาดของพื้นที่อื่น ๆ ขึ้นอยู่กับขนาดของธุรกิจ มาตรฐานอุตสาหกรรม กฎหมายด้านแรงงาน ซึ่งต้องออกแบบเป็นกรณีกรณีไป เช่น ถ้าหากเป็นคลังสินค้าที่เก็บสินค้าประเภทอาหารหรือยา ที่ต้องควบคุมตามมาตรฐานการปฏิบัติการที่ดีหรือ Good Manufacturing Practice หรือ GMP ก็จำเป็นต้องมีห้องสำหรับเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย หรือตรวจสอบสภาพความสะอาดของเครื่องแต่งกายก่อน พื้นที่สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ของรถโฟล์คลิฟต์หรืออุปกรณ์เคลื่อนย้าย พื้นที่สำหรับการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ หรือพื้นที่อื่น ๆ ตามความจำเป็นและความเหมาะสม